สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนฮะขอต้อนรับกลับสู่การแข่งขัน StarCraft ครับ The Dreamhack Last Change ฮะ สองพันยี่สิบสอง ครับ เป็นการแข่งขันซีรีส์แบบ Best of Five แล้วนะ Main Event Playoff ฮะ เกมที่สอง Zest กับ Cure ครับ Zest ออกนำไปหนึ่งเกมครับ นี่ครับ Blue Protoss ครับ Zest ฮะขวาล่างของแผนที่ Pride of Artaris ครับเป็นแบบที่ใหญ่อยู่กันคนละมุมเลย ก็คือเล่นได้มีหลุมโกมินอรัลให้จับจ่ายใช้สอยด้วย ซ้ายบนครับ Cure ฮะตามอยู่หนึ่งเกมครับ Red Terran ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะตีตื้นกลับขึ้นมาได้หรือเปล่านะฮะ ช่วงนี้ลงคลิปไม่ค่อยต่อเนื่องครับ ขออภัยจริงๆ ติด Horizon Zero Dawn กับนั่นแหละครับร้านฟอร์กีไก่ทอดตลาดน้อยครับเก้าโมงถึงสองทุ่มทุกวันยกเว้นวันพุธฮะปิดวันพุธวันเดียว ไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับผม LINE MAN มีคนละครึ่งแล้วก็ส่งไกลรัศมีสิบโลฮะจากร้านเนี่ยปีวงกลมสิบโล Robinhood ครับ search เลยฮะฟอร์กีไก่ทอดตลาดน้อยฟอฝาไม้เอกออ่าง ไม้มาลายกอไก่ เฮ้ยไม้มาลายกอไก่เดี๋ยวพี่ไม่ใช่ ฟอฝาไม้เอกออ่างกอไก่สระอีไม้เอกเออ โหเกือบลืมสระวรรณยุกต์ตายแล้ว คือพอเราอ่านแล้วมันออกเสียงทันทีนะฮะพอเรามาสะกด ไม้มาลัย ไม้ม้วน โอเคกลับมาดูรูปเกมครับ Build Order เนี่ยขึ้นมาปกตินะ มีไปเช็ค Proxy Barrack มานิดนึงครับผมทางฝั่ง Zest ครับพอเห็นว่าชัวร์แล้วไม่มีอะไรก็ ขึ้น Nexus ครับทางฝั่ง Cure ส่ง เอส ซี วี มา Scout ไม่ฮะยังเรียกว่ายังไม่เจอ tech ที่มันเป็น tech pop แปลกๆ Cure เลือกมาเป็น Marine แล้วเป็น Marine แบบใช้ Reactor ครับ Double Marine ออกมาเลยไม่ได้มี Reaper ไม่มีอะไรครับแบบมันไกลหรือเปล่า เลยไม่ได้เลือก Reaper ครับ ทางฝั่งนี้ Cybernetic Core ก็ tech Warp Gate นะแล้วเลือกเป็น Stalker รวมถึงมี Twilight Council มารออัพ tech Blink ให้ Stalker ละ ชัดเจนครับ Zest ก็จะไป Stalker Blink ซึ่ง Stalker Blink เนี่ยทางฝั่ง Cure ถ้าจะจับได้อะมันต้องเล่น Marauder Concussive Shot นะถ้าจะเป็น Ground Unit เนี่ยเออใน tech ที่ใกล้ที่สุดก็ต้องเป็นอะไรฮะ Marauder Concussive Shot รวมถึง Marine เนี่ย ควรจะมี Stim Pack ด้วย ไม่รู้ว่า Cure จะ ทันหรือเปล่านี่มี Adept มาลองเชิงก่อนเหมือนเดิมครับ เฟดเข้ามาไม่ได้ Blink มาด้วยนะ ไม่ได้วาร์ปตามมาฮะ โอ้แล้วก็ mass up barrack หนักๆเลยครับ โอเค Stalker blink กำลังจะมาแล้ว อ่า Stim Pack อยู่ใน Production Line จังหวะนี้ยังไงฮะ blink เข้ามาจนได้ครับ โอ้ย ไม่ได้ Marine นะ แต่เสีย Adept ไป แล้วด้านล่าง Reaper เจอ Stalker ไล่แทะเรียบร้อยเลย Reaper ก็ได้แต่ Scout ฮะ ไม่ได้จับ resource อะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับเขาเรียกว่า harass ไม่ได้เลย แล้วก็เริ่มมาตั้ง wall ตรง ramp ใหญ่ละทางฝั่ง Cure ฮะ ramp นี้ก็จะรวม mineral ไว้สองหลุมครับ พอหลุมที่สามด้านล่างเนี่ยก็จะเริ่มเป็นจุดเสี่ยงแล้ว กลับการทางฝั่ง Cure เริ่มมาจุดเสี่ยงก่อนเลยครับ ก็คือ gold mineral ครับ กระโดดมานะ กระโดดมาหลุมหนึ่งฮะมาหาโกก่อนเลย ซึ่งโกนี้มันจะกันยากครับ มันจะกันสองทางอันนี้เป็น ground unit นี้ก็เป็น Mass Up Marine มาหนึ่ง comp Marine ล้วน กองโอ้โหอัดแก๊สก่อนเลยฮะ อัดแก๊สแล้วก็กำลังจะขึ้น robotic ครับ อาจจะเจอ robotic Protoss นะเนี่ยลา Stalker มาแล้ว นี่ โอ้บังเกอร์ยังไม่เสร็จเลยแล้ว อู้สามตัวนี้ฟรีนะเนี่ยสองอีกตัวหนึ่ง easy kill เลยมอบ เราต้องเปิดฮะทำไมต้องเปิดครับ ไม่อยากให้เขายิง supply depot ครับ supply มันจะบล็อกเงาหรือเปล่า แล้วต้องเอา เอส ซี วี มารับ damage นิดนึง แล้วก็โอ้หลอกใช้สวยงามมากเลยครับเฟสครับ blink ลงมาเล่นกับ map ครับ อันนี้ ได้ไปเยอะนะ ก็กระจาย damage ฮะ สลับ blink กันออกมาได้ไปถึง หกร้อย resource อะในช่วงต้นเกม โอเค Stim Pack มาแล้ว อ่า โอเค Constructive Shot ครับ เข้ามาอยู่ใน Production Line แล้ว คือเมื่อสักครู่นี้ Marauder มันเป็น Marauder แบบตัวเปล่าไงไม่ไม่มีอะไรเลย ดูไม่ได้อะเขามี tech blink แล้วก็ยิงรับ damage ออก ยิงรับ damage ออก แต่ตอนนี้ก็กัน ramp ไม่ได้อยู่ครับ แต่ก็เจอเซตกดอยู่หน้าบ้านครับคิว แล้วก็ส่ง Observer ไปเติมแล้ว แล้วก็ถ้าจะให้ชัวร์สุดก็ต้องมี Medivac ค้ำหัวไว้ฮะ ยังไม่พอนะคอมแค่ Marauder Marine ยังไม่พอต้อง เอ็ม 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 ครับ ต้อง สาม เอ็ม เท่านั้น ต้องมี Medivac ค้ำหัวหน่อยหนึ่ง ลงได้ไหม เห็นเนี่ย เห็นอยู่ครับคิว โดน Stalker กดอยู่หน้าบ้าน โอ้โห ไม่เผลอเลยนะ Zest ไม่ว่าจะหลุดไมโครหลุดอะไรไม่เผลอเลยฮะ ได้อยู่ด้วยยังขยัน blink หลอก ไมโครดีมากครับ กระจาย damage ดีมาก แล้วก็ออกมา reshield เอ้า เสีย observe ไปฮะ คือ observe อ่ะ มันมันหายตัวก็จริงครับ ต้องใช้ deception ในการโจมตีฮะ แต่เกม StarCraft คือมันจะเป็นเลื่อมๆ คือถ้าโปรก็จะมองเห็นแล้วก็สแกนยัดแล้วก็ยิงเลย ตาตาคมมาก เอาละโอ้ซัดมาหนึ่งเซลนากาว่ะโอ้เจ็บ แล้วก็ไง Stimpak ยัดแล้วครับ Marauder กับ Marine จับคนตกรถ มา มาทางฝั่งนี้ฮะ comp เต็มเริ่มเห็นภาพแล้ว Sentry Zealot แล้วก็ Immortal ครับ โอ้มีสร้างร่างเงา Colossus ด้วย เป็น Illusion นะ ไม่มี damage ฮะ นี่ไล่จับคนตกรถก่อน โอเค มี Medivac ค้ำหัวให้แล้ว army ยังสูสีกันครับ แต่ supply อะ Zest นำนะ มีแต่ของแพงๆฮะ แล้วมีมาแอบ proxy เอาไว้ด้วย เอาละ จะกดที่หน้าบ้านแล้วครับ Zest พยายามกดดันไม่ให้เขา expand โดยอาศัย gold mineral ที่ยับยับอยู่ฮะก็คือเขาได้ฟาร์ม gold mineral ครับ โอเค แล้ว drop มาจังหวะนี้พยายามจะอ้อมหลังโอ้โหเปิด Guardian Shield ฮะ แล้วก็ Force Field ครับ พยายามจะล็อกซ้ายขวาฮะ ยังยัง Zest พยายามจะไม่ยอมให้โผล่เอาละแล้วก็ใส่ map ครับผม ต้องยิงไคออกมาครับเคียว โอ้แล้วเจอ Force Field สวยๆแบบนี้จังหวะนี้ยังไง ต้องยิง slow แล้วไม่ให้ถึงตัวก่อนแล้ว Force Field Force Field โอ้คอขวดคอขวดอืมไม่มีอะไรมาเหยียบระเบิด field นะ ก็ทำได้ดีครับคิวจังหวะนี้ค่อนข้างใจเย็นเลยฮะ เล่นกับ map เล่นกับ force field ได้ดีครับดึง supply ลงมายับยับเลยครับ Zest ค่อนข้างเจ็บนะ ค่อนข้างเจ็บ แล้วโอ้ army ละลายเลยนี่แหละฮะ comp นี้ก็ยังคงคลาสสิกสำหรับ Terran ครับ กดยับยับอ่ะต้อง Dark Templar แล้ว ธรรมดาไม่ได้ก็ต้องกองโจรนะสแกนยัดครับ แล้วก็ยิงท้ายยิงท้ายต้อง blink หนีแล้วเปลืองมากเลยอ่ะ หมายถึงว่าถ้าถ้า Dark Templar ตายนี่มันเป็น unit ที่แบบกินทรัพยากรพอสมควรรอนะ รอ mana ไม่พอ โอเค สแกนยัดเรียบร้อย Zest ครับ unit loss ตามแล้ว แต่ income ก็ยังอยู่ Zest นะผม mineral หลุมนั้นนะช่วยไว้เยอะเลย army ลงมาตามครับ นี่ มา proxy ไว้ แล้ว warp in Stalker มาก็จะเข้าไป harass ต่อ แต่ประเด็นใน army ตามไงแล้ว warp Prism อันนี้ โอ้ มา drop Templar ว่ะ drop ดี ที ครับ Dark Templar จังหวะนี้พอสแกน Marauder ยิงยัดเรียบร้อยเลยโอ้ยังแพง แล้วก็อ่าเจอต้นเหตุแล้ว โอเค ทางฝั่งคิว push มาครับมันเจอสาเหตุเอ๊ะมันมาทางขวาได้ยังไงฮะ Dark Templar มาไล่เคลียร์ blink ยัดเข้าใส่ทันทีครับ แล้วจังหวะนี้ด้านล่างมี Stalker กับ Immortal ก็กำลังบวกอยู่กับอีกป้อมหนึ่งฮะ ต้องลง Widow Mine มาโซนนิดนึงครับ แล้วจังหวะ Dark Templar เรียบร้อยเคลียร์ Dark Templar ไปแล้วมาต่อที่พวก Immortal นี้ supply drop ยับยับเลยครับ Zest Dark Templar วิ่งชน Marauder ที่มี Medivac ค้ำหัวข้างบนแล้วก็มี Marine ด้วยนี่แล้วก็มี Stimpak นะก็แตกแล้ว มากลายเป็นคิวดึงรูปเกมเอาไว้ได้ครับ แล้วก็เขาเรียกว่า expand base สามอย่างมั่นคงแล้วตอนนี้ บุกไหมเออ timing กำลังดีเลย supply กำลังดี army กำลังดีเลย Zest กว่าจะ max up supply กลับขึ้นมาได้ น่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเลย เพราะว่า Dark Templar เผาทรัพยากรไปเยอะมากๆครับ เหลือแค่ Stalker แก๊งนี้เท่านั้นละเออ ก็เล่นนะเล่นกับเวลาเท่านั้นเอง แล้วก็เล่นกับทรัพยากรนะครับ army ของ Zest ที่อย่างจำกัดจำเขียนี่ฮะ ใช้ความใจเย็นครับ ยิงไคยิงไคยิงไคถึงตัวกด Stimpak kite ออก kite ออก อือหือ Zest บอกอย่าอย่าให้ถึงตัวไม่ถึงนะครับ แล้ว supply drop ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เติมมาเรื่อยๆเติมมาเรื่อยๆ โหนิ่มๆเลยอะ พยายามจะสู้นะ Zest ก็พยายามจะไมโครสู้เหมือนกันฮะเริ่มไม่ไหวแล้วครับ fleet เริ่มออก พยายามจะ blink blink แล้วก็ warp in เข้ามาเติม เขาจะถึง base แล้ว แล้ว เหมือนจะกันไม่ได้นะ แต่ supply ก็ drop รัวๆเหมือนกัน เอ้าแล้ว Dark Templar blink เข้าไปเจอสแกนยัดแตกอย่างเร็วเลยครับ เอาเอา supply มาละลายทิ้งเฉย แล้ว Widow Mine มา วิธีแก้ comp นี้อะครับ Phoenix Storm มันโดนหมดไง เออ Phoenix Storm อุ้ยแล้วเจอ อี เอ็ม พี ครับ Stalker ฮะ shield หมดเกลี้ยงเลย แล้วเจอ ยิงไล่แล้ว ปิดเกมแล้วครับอย่างนี้ครับ จี จี โค้ดมา อี เอ็ม พี ปุ๊บ บอกลาได้เลยครับ Zest ตีตื้นมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเกมครับผมคิวฮะในซีรีส์แบบ Best of Five ครับ เพื่อนๆดู เกมนี้แล้วคิดเห็นกันยังไงบ้างนะตอนแรกเนี่ยเหมือนจะเข้มเหมือนจะมาฮะ Zest ปิดไม่ลงแล้วเจอคิวครับสวน tech เลย ยาวๆ คือมันเป็น tech ที่ build up ช้ากว่าไงถ้ามันถึง timing ปุ๊บมันก็จะมาแล้วครับ เอ็ม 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 แล้วก็นะปิดเกมด้วย Ghost อี เอ็ม พี ครับ แล้วเจอกันเกมที่สามครับ